สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ mattmass นะครับกับ Monster Hunter World Iceborne Video ครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Super META The Series รอบนี้เป็นตาของดาบใหญ่นะครับหรือว่า Great Sword อาวุธ iconic คู่เกม Monster Hunter มาตั้งแต่ภาคแรกเลยนะครับเรามาดูตัวอาวุธกันก่อนเลยดีกว่านะครับทางฝั่งของอาวุธเนี่ยผมจะเลือกใช้เป็นอาวุธของเจ้า Fatalis นะครับมันจะมีชื่อว่า Black Fatalis Base นะครับมี damage raw เริ่มต้นมาที่ 1,632 นะครับมีคมขึ้นไปถึงคมม่วงเลยแต่จะมี Affinity ติดลบมาที่ 30% นะครับติดธาตุมังกรมาด้วยอีก 180 มี Order Seal แบบ High แล้วก็มีสล็อต Level 4 2 สล็อตนะครับในฝั่งของการ Augment เนี่ยผมก็แนะนำว่าให้เรา Augment Affinity เข้าไปด้วยนะครับรวมไปถึง Health Regen แต่มันจะมีอีกกรณีหนึ่งก็คือในกรณีที่เราเอาดาบตัวนี้นะไปเล่นเป็นสายชักตีหรือว่าสาย crit draw นั่นเองนะครับเราไม่จำเป็นต้อง Augment เป็น Affinity ก็ได้นะครับเพราะว่าเราจะใช้สกิล Crit Draw ในการ Boost up Critical ของเราแล้วเราจะไปใส่สกิล Critical Eye เพิ่มนะครับให้ Affinity ของเรามันไม่ติดลบเพราะฉะนั้นเราสามารถ Augment เป็น Attack เข้าไปได้เลยครับผมและชุดเซตที่ผมจะนำมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้นะครับผมก็จะแบ่งมันออกเป็น 3 ชุดเซตด้วยกันชุดเซตแรกเนี่ยผมจะไม่ได้ใช้สกิล Frostcratf นะครับเป็นการใช้สกิลชุดเซตของ Fatalis โดยตรงเลยเน้นโจมตีโดยการใช้ True Charge Slash เป็นหลักเลยนะครับต่อมาชุดเซตที่2เนี่ยผมจะใช้เป็นชุดเซต Glamour ของเจ้าวาคาน่านะครับจะได้สกิล Frostcratf มารวมไปถึงอีก1ชิ้นผมจะใช้เป็น Frost Fang Barrier ครับผมเน้นการโจมตีไปที่สายชักตีนั่นเองนะครับหรือว่าสาย Crit Draw และชุดเซตที่3เนี่ยผมก็ยังจะใช้สกิล Frostcratf เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าผมจะเอา Frost Fang Barrier ออกไปเพราะว่าเราจะเน้นทั้ง2อย่างเลยเป็นสายไฮบริดนั่นเองนะครับโอเคเรามาดูกันทีละชุดเซตเลยดีกว่าชุดเซตตัวแรกนะครับผมจะเลือกใช้เป็นชุดเซตของเจ้า Fatalis 4 ชิ้นเลยรวมไปถึงรองเท้าของวาคาน่าอีก1ชิ้นนะครับชุดเซตของ Fatalis เนี่ยผมจะเลือกใช้เป็นแบบเบต้านะครับ3ชิ้นและแบบอัลฟา1ชิ้นแบบเบต้าจะอยู่ที่ส่วนหัวส่วนเสื้อและส่วนแขนนะครับส่วนแบบอัลฟาจะอยู่ที่กางเกงครับผมส่วนทางฝั่งของรองเท้าเนี่ยผมจะเลือกใส่เป็นของ Arc Tempered Wakana หรือว่ารองเท้าแบบ Glamour นั่นเองนะครับซึ่งรองเท้าตัวนี้เนี่ยข้อดีของมันคือมันจะติดสกิลมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็ช่องที่โอเคเลยมีช่องเลเวล4นะครับกับช่องเลเวล2ส่วนสกิลที่ได้มาจากรองเท้าตัวนี้เนี่ยเราจะติดสกิล Peak Performance มาที่เลเวล3เลยนะครับรวมไปถึงจะติดสกิล Quick Sheath มาด้วยอีก2เลเวลซึ่งสกิล Quick Sheath เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นสกิลที่มีไว้แล้วดีมากๆสำหรับการเล่นดาบใหญ่เลยนะครับโอเคเราลองมาดูการใส่สกิลกันก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับสร้อยเนี่ยผมจะเลือกใช้เป็นสร้อย Attack Charm Level 5 เอาไว้นะครับอันนี้จะได้ Skill Attack Boost มาที่ Level 5 เลยในตัวดาบเนี่ยผมจะใส่ Expert เข้าไป 2 อันเลยนะครับจะ Boost Up Critical ของเราให้เต็มมันจะอยู่ในกางเกงแล้ว Level 3 นะครับอยู่ตรงนี้อีก4 Level ก็ Max ที่ Level 7 พอดีต่อมาก็คือ Skill Charger นะครับผมจะใส่เป็น Charger คู่กับ Medicine เอาไว้ให้ครบที่3 Level เลยครับผมและในส่วนต่อมานะครับผมก็จะใส่ Gem Challenger หรือว่า Skill Agitator นั่นเองผมจะใส่ให้ครบ Level 7 เลยนะครับผมจะใส่เป็น Gem Level 4 2 อันแล้วก็ใส่เป็น Gem Challenger Maintenance อีก 3 อันครับผมก็จะได้ Challenger มาที่ Level 7 ได้ Maintenance มาอีก3 Level ครับผมและสกิลต่อมานะครับก็คือ Critical Boost นั่นเองนะครับ Critical Boost เนี่ยผมจะใส่เป็น Gem Critical Maintenance ไว้ 2 อันนะครับเพื่อ Boost up Skill Maintenance ของเราไว้เต็มที่ Level 5 เลยแล้วก็อีก 1 อันเนี่ยผมจะใส่ไว้ที่รองเท้านะครับเป็น Gem Level 2 ตรงส่วนของกางเกงเนี่ยจริง ๆ แล้วตรงนี้ช่องมันเหลือนะครับ เพื่อนๆสามารถปรับสกิลเป็นอะไรก็ได้เลยนะครับ อาจจะใส่เป็น Brace ก็ได้ใส่เป็น Phoenix ก็ได้ หรือว่าจะใส่เป็น Handicraft ก็ได้นะครับ ตรงนี้ผมใส่เป็น Hard Fire Resist เอาไว้นะครับ ในกรณีที่เราจะเอาชุดเซตนี้เอาไปต่อกรกับ Fatalis ก็จะทำให้เราโดนตบเบาลงนะครับ ใส่สกิล Shaver ไว้ด้วยนะครับ อันนี้มันจะทำให้ดาบใหญ่เวลาเราทำจุดอ่อนเนี่ย drop Slinger ให้เรานั่นเอง ซึ่งผมมองว่าการทำแบบนี้เนี่ยมันดีกว่าการที่เราไปใส่สกิล Slinger Capacity นะครับ เราใส่สกิลเดียวเราสามารถ drop Slinger ได้ตลอด แต่ว่าถ้าเราไปใส่สกิล Slinger Capacity เนี่ยมันก็แค่เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ มันไม่ได้ทำให้เรา drop จากการทำจุดอ่อนของเรา และอีกหนึ่งสกิลก็คือ Coalescence หรือว่า Gem Phoenix นั่นเองนะครับ อันนี้จะ boost up attack ให้เราได้เพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับ ก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนได้หมดเลยนะครับ ผมแนะนำว่าถ้าไม่ได้เอาชุดเซตนี้ไปต่อกรกับ Fatalis นะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็นสกิล Handicraft ก็ได้นะครับ เพราะว่าดาบใหญ่ตัวนี้เนี่ยมีคมม่วงก็จริง แต่เป็นคมม่วงที่ค่อนข้างต่ำเลย เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าถ้าใส่สกิล Handicraft ไปด้วยได้ก็จะดีมากเลยครับผม ชุดเซตที่ 2 ต่อมานะครับก็คือชุดเซต Frostcratf หรือว่าสาย crit draw นั่นเอง ผมจะเลือกใช้เป็นชุด Glamour ของ Velkhana นะครับ 4 ชิ้นรวมไปถึง Frostfang Barioth 1 ชิ้น Velkhana เนี่ยจะอยู่ที่ส่วนหัว ส่วนเสื้อ ส่วนกางเกง แล้วก็ส่วนรองเท้านะครับ ส่วนทางฝั่งของ Frostfang Barioth ผมจะเลือกใช้ตรงส่วนของถุงมือนะครับ ซึ่งสกิลหลักๆ ที่เราจะได้มาจากชุดเซตตัวนี้เลยนะครับ นั่นก็คือสกิล Frostcratf Critical Element นะครับ และอีกหนึ่งสกิลก็คือ Punishing Draw ที่มาจากชุดเซตของ Frostfang Barioth นั่นเองนะครับ และจริงๆเนี่ยชุดเซตของ Velkhana นะครับมันมีสกิลสำหรับการเล่นดาบใหญ่เนี่ยติดมาแล้วเกือบครบเลยนะครับ ทั้งสกิล Focus นะครับ Peak Performance Coalescence รวมไปถึงสกิล Crit Draw ด้วยนะครับ จะติดมาที่เสื้อ Max ที่ Level 3 กันเลย โอเค เราลองมาดูสกิลกัน ในตัวสร้อยนะครับผมจะเลือกใส่เป็นสร้อย Ear Plug Charm นะครับไว้ที่ Level 5 เลย ตอนนี้เราสามารถอัพสร้อย Ear Plug ได้ Max ถึง Level 5 แล้วนะครับ ตรง gem ชิ้นแรกนะครับในตัวดาบเนี่ยผมจะเลือกใส่เป็นสกิล Handicraft คู่กับ Vitality เอาไว้นะครับชุดเซตตัวนี้เรายังจำเป็นจะต้องใส่สกิล Health Boost นะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ชุดเซต Fatalis และมันจะต้องบวกเลือดให้ถึง 200 นะครับโดยใช้สกิล Health Boost Max ที่ Level 3 ผมก็จะใส่ไว้ตรงนี้ 2 อันนะครับคู่กับ Handicraft และอีก 1 อัน ผมจะใส่ไว้คู่กับ Challenger ครับผม gem ชิ้นต่อมาก็คือ gem Attack นะครับสกิล Attack เนี่ยเราจะใส่ได้แค่เลเวล5นะครับแต่ว่าผมจะใส่ไว้ในผ้าคลุมอีก2เลเวลนะครับก็จะ max ที่เลเวล7เลยเหมือนกัน ผมจะใส่เป็น Attack 4 1 อันนะครับแล้วก็ Fortify Attack อีก 1 อัน และที่เหลือก็คือ gem level 1อีก 2 อันนะครับจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆมี gem Attack 4 อีก 1 อันนะครับก็แนะนำว่าให้ใส่ไปเลยก็ได้ครับผมไม่ต้องใส่ Fortify Attack ก็ได้สกิล Critical ของผมเนี่ยผมจะใส่ไว้แค่เลเวล5นะครับเพื่อว่าที่จะลบตรงส่วนที่ติดลบของอาวุธไปนะครับก็คือ 30 Critical ของเราเนี่ยมันจะมาจากสกิล Critical นะครับ5เลเวล25 รวมถึงสกิล Attack Boost อีก1เลเวลก็จะกลายเป็น 30 นะครับตัวที่ติดลบก็จะหมดไปแล้ว และการที่จะ Boost up Critical ของเราให้เต็มนะครับก็คือเราจะใช้สกิล Crit Draw ครับผมเราจะติดสกิล Crit Draw มาแล้ว Max ที่เลเวล3ในเสื้อเลยนะครับหลังจากนั้นเราก็จะใส่สกิล Critical Boost ให้เต็มนะครับผมจะใส่เป็น Gem level 2 2 อัน คู่กับ Medicine อีก 1 อันนะครับ ก็ครบที่เลเวล3และส่วนสุดท้ายก็คือทางฝั่งของ Challenger นะครับ อันนี้ผมจะใส่เป็น Challenger Level 4 เอาไว้ 2 อันนะครับ รวมไปถึง Challenger Vitality อีก 1 อันนะครับ ชุดเซตตัวนี้นะครับ ถ้าเราลองเอาไปเล่นเนี่ย เราจะสามารถ stun monster ได้ด้วยนะครับ ถ้าเราเล็งที่หัว monster อย่างน้อยก็สัก 1 ครั้งนะครับ แต่ว่าความแรงของมันเนี่ยก็จะอยู่ที่ฮิตแรกฮิตเดียวเลยนะครับ ชาร์จตีฮิตแรก แต่ในกรณีที่ monster ล้ม เราก็ยังสามารถตี True Charge Slash ได้เหมือนกันนะครับ แต่ True Charge Slash ของเราเนี่ยมันก็อาจจะไม่ติด Critical นะครับ มันจะไม่มี Critical อยู่เลย เพราะว่าเราใส่แค่ skill Crit Draw เอาไว้นะครับ มันก็จะเป็นศูนย์พอดีเป๊ะเลย และชุดเซตสุดท้ายนะครับก็คือชุดเซตฝั่งไฮบริดที่เราจะเน้นตีทั้ง 2 แบบเลยนะครับ มีทั้ง skill Crit Draw แล้วก็มีการใช้ True Charge Slash ด้วยนั่นเองนะครับ ชุดเซตตัวนี้เนี่ยผมจะเลือกใช้เป็นวาคาน่า4ชิ้นนะครับ ที่ส่วนหัวส่วนเสื้อ ส่วนถุงมือแล้วก็ส่วนรองเท้าครับผม ส่วนที่กางเกงเนี่ยผมจะเลือกใช้เป็นของ Fatalis แบบ Alpha นะครับ และสุดท้ายก็คือสร้อยนะครับผมจะเลือกใช้เป็น Challenger Charm นั่นเองนะครับ ตรงส่วนดาบเนี่ยผมจะใส่ skill Critical เอาไว้นะครับ2อันก็คือจะให้ Max ที่ level 7 เลยต่อมาก็คือ Tenderizer นะครับผมจะใส่เป็น Tenderizer คู่กับ Vitality เอาไว้ 2 อันนะครับ skill Tenderizer เนี่ยเราจะได้มาจาก gem อันนี้ 2 อันนะครับแล้วก็อีก 1 อันเราจะได้มาจากกางเกงของ Fatalis ครับผมต่อมาก็คือ Gem Attack นะครับ Gem Attack เนี่ยเราจะได้มาแค่เลเวล5นะครับแต่ผมจะใส่ไว้ในผ้าคลุมอีก 2 เราจะได้เต็มที่เลเวล7พอดีในกรณีที่เราใส่ผ้าคลุมนะครับมันจะอยู่ตรงหมวกนะครับกับตรงเสื้ออย่างละ1นะครับตรงช่องเลเวล1ต่อมาก็คือจะอยู่ตรงแขนนะครับจะเป็น gem level 4และสุดท้ายก็คือจะอยู่ตรงกางเกงนะครับอันนี้ผมจะใส่เป็น skill Sheath คู่กับ skill Attack เอาไว้นะครับ skill Sheath คู่กับ Attack เนี่ยผมใส่แบบนี้เพื่อว่าเราจะ boost up skill Sheath ให้เต็ม max ที่ level 3เลยนะครับเพราะว่า skill Sheath มันจะมาอยู่แล้วที่ level 2นะครับ Quick Sheath เนี่ยเราใส่อีก1อันก็จะ max ที่ level 3เลย ส่วน Attack ก็จะ max ที่ level 7พอดีนะครับในกรณีที่เราใส่ผ้าคลุม แต่ชุดเซตตัวนี้เนี่ยเราจำเป็นจะต้องใส่ skill Charger เข้าไปเองนะครับผมจะใส่ skill Charger เอาไว้3 level เป็น Charger Vitality 1 อันนะครับแล้วก็เป็น Charger แบบธรรมดาเนี่ยอีก 2 อันครับผมและส่วนสุดท้ายก็คือ skill Critical นะครับ Critical ผมก็จะใส่เป็น gem level 2เลยนะครับทั้ง 3 อัน แล้วช่องมันจะเหลืออยู่ 1 ช่องนะครับ ตรงนั้นผมก็จะเลือกใส่เป็น skill Handicraft เอาไว้นะครับที่เลเวล4เพราะว่าชุดเซตอันนี้เนี่ยเราจำเป็นจะต้องใส่ skill Handicraft ด้วยนะครับเพื่อ maintain คมของเรา เราไม่ได้ใส่เป็นชุดเซตของ Fatalis และเราจะไม่มี True Laser Sharp มานั่นเองนะครับสำหรับชุดเซตตัวนี้นะครับมันจะมี Critical ที่ไม่ได้เต็ม 100% นะครับยกเว้นว่าในกรณีที่เราตีฮิตแรกนะครับฮิตแรกของเราเนี่ยมันจะติด skill Critical Draw มานะครับคือ Crit Draw เนี่ยมันเพิ่ม100ก็คือเต็ม max อยู่แล้วนะครับบวกกับ skill Critical Eye ของเราเข้าไป แต่ในกรณีที่เราตีเป็น True Charge Slash เนี่ย Critical ของเรามันจะเหลือแค่ 85%นะครับ ก็คือตัวดาบเนี่ยมันจะติดลบมาแล้ว 30 นะครับ ติด Weakness Exploit มาอีก 50%นะครับ ติด Critical Eye อีก 40 ได้ Agitator มาแค่ 10%นะครับ เพราะว่า Agitator รอบนี้เราจะใส่ได้แค่ Level 5 เราไม่ได้ใส่ชุด Set Fatalis นะครับ Level 5 เนี่ยมันให้ Critical มาแค่ 10%นะครับ ต่อมาก็คือจะได้อีก 5%จาก skill Attack Boost นะครับ และสุดท้ายก็คือถ้าเรา Augment เข้าไปอีก 10 นะครับ เราก็จะได้ Critical รวมกันเป็น 85 ครับผม โอเคครับผมก็ครบกันแล้วนะครับกับ Super META ดาบใหญ่หรือว่า Great Sword นั่นเอง หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นไอเดียสำหรับเพื่อนๆในการจัดชุดเซต meta ของดาบใหญ่ได้นะครับลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับปรับตาม gem ที่ตัวเองมีไม่ต้องเหมือนผมเป๊ะก็ได้นะครับสุดท้ายนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง mattmass กันด้วยนะครับถ้ามีอะไรผิดพลาดตกหล่นไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับก็เหมือนเดิมนะครับถ้ามีตรงไหนอยากติชมหรือว่ามีตรงไหนอยากแนะนำเนี่ยว่าชุดเซ็ตของผมยังจะต้องเปลี่ยนตรงไหนอีกหรือเปล่านะครับก็มาคุยกันมา leave ข้อความไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับวันนี้ mattmass ก็ต้องขอตัวก่อนอีกครั้งแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนนะครับสวัสดีครับ